Ik breng de koffie. ฉันส่งกาแฟ ทีนี้เอาเร็วกว่านิดนึง Ik breng de koffie ครับ Ik zet de koffie op tafel. ฉันตั้งกาแฟบนโต๊ะ ทีนี้เอาเร็วนะครับ Ik zet de koffie op tafel. Ik breng het eten. ฉันมาส่งอาหาร โอเคครับ ทีนี้ฝึกท่องเร็วนะครับ Ik breng het eten. Ik zet het eten op tafel. En zegt ทำไมไม่มีตัวนะ En zeg eet smakelijk. ฉันตั้งอาหารบนโต๊ะและพูดว่ารับประทานให้อร่อยนะครับ ทีนี้เอาเร็วกว่านี้ Ik zet het eten op tafel en zeg eet smakelijk. Ik betaal de rekening. Ik betaal de rekening. ฉันจ่ายบิล Betaal คือจ่ายนะครับ Ik zet de soepkom op tafel. ฉันตั้งถ้วยน้ำซุปบนโต๊ะ โอเคครับ อีกครั้งหนึ่ง Ik zet de soepkom op tafel. Ik zet jouw soepkom op tafel. คำใหม่นะครับ jouw แปลว่าของเธอนะ ฉันตั้งถ้วยน้ำซุปของเธอบนโต๊ะนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง Ik zet jouw soepkom op tafel. ฉันตั้งถ้วยน้ำซุปของเธอไว้บนโต๊ะ Ik zet een kopje koffie op tafel. ฉันตั้งถ้วยกาแฟบนโต๊ะ ขออีกรอบหนึ่ง Ik zet een kopje koffie op tafel. Ik zet jouw kopje koffie op tafel. ฉันตั้งถ้วยกาแฟของเธอไว้บนโต๊ะ Ik zet jouw kopje koffie op tafel.
Ik zet een glas cola op tafel. ฉันตั้งน้ำโค้กแก้วหนึ่ง ฉันตั้งแก้วน้ำโค้กบนโต๊ะนะครับขอฝึกความเร็วนิดนึง Ik zet een glas cola op tafel. ต่อไปเราจะบอกว่าฉันตั้งแก้วกาแฟของเธอไว้บนโต๊ะนะ Ik zet jouw glas cola op tafel. Ik zet jouw glas cola op tafel. ฉันตั้งแก้วโค้กของเธอไว้บนโต๊ะนะครับ Ik zet de soepkom naast de andere soepkom. ฉันตั้งถ้วยน้ำซุป naast คือข้างๆ ข้างๆถ้วยน้ำซุปอื่นนะครับขออีกรอบหนึ่งคำว่าอื่นคือ andere ใช่ไหม Ik zet de soepkom naast de andere soepkom. Ik leg de lepel naast het bord. ฉันวางช้อนข้างๆจานนะครับ โอเค ขออีกรอบหนึ่ง Ik leg de lepel naast het bord. Ik leg de vork naast het mes. ฉันวางส้อมข้างๆมีดนะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่ง Ik leg de vork naast het mes. Ik leg het bestek op tafel. จำให้ว่า het bestek ได้ไหมคือช้อนส้อมมีดสามอันนี้รวมกันคือ het bestek ไม่เกี่ยวกับจานนะ ผมจะแปลว่าอุปกรณ์ทานข้าวแต่ไม่เกี่ยวกับจานนะ คือสามอันนี้ช้อนมีดส้อมแค่นั้นเองนะครับทีนี้เอาเร็วกว่านี้ Ik leg het bestek op tafel. ฉันวางช้อนมีดส้อมบนโต๊ะ Ik leg mijn portemonnee op tafel. ฉันวางกระเป๋าสตางค์ของฉันไว้บนโต๊ะ Mijn คือของฉันนะ อีกรอบหนึ่ง Ik leg mijn portemonnee op tafel. ฉันวางกระเป๋าสตางค์ของฉันไว้บนโต๊ะ Ik leg jouw portemonnee op tafel. ฉันวางกระเป๋าสตางค์ของเธอไว้บนโต๊ะ โอเคครับ ทีนี้เอาติดกัน Ik leg jouw portemonnee op tafel. Ik zoek mijn sleutels. Ik zoek mijn sleutels. ฉันหากุญแจของฉัน Mijn แปลของฉัน sleutels คือกุญแจ เพราะฉะนั้น zoek คือหานะ ขออีกรอบนึง Ik zoek mijn sleutels. ฉันหากุญแจของฉัน Ik zoek een pen in mijn tas. ฉันหาปากกาในกระเป๋าของฉัน Mijn tas คือกระเป๋าของฉันนะ โอเคครับ ขออีกรอบหนึ่ง Ik zoek een pen in mijn tas. Ik zoek geld in mijn portemonnee. ฉันหาเงินในกระเป๋าสตางค์ของฉันครับ Ik zoek geld in mijn portemonnee. Ik zoek mijn bril. ฉันหาแว่นตาของฉัน อีกครั้งหนึ่ง Ik zoek mijn bril. ครับ Ik draag een bril. ฉันใส่แว่นตา Ik heb slechte ogen. ฉันมีสายตาไม่ดีนะครับ โอเคครับ ทีนี้ท่องติดกันนะครับ Ik draag een bril. Ik heb slechte ogen. ฉันใส่แว่นตา ฉันมีสายตาไม่ดีนะครับ Ik geef een appel aan mijn man. ฉันให้แอปเปิลกับสามีของฉันครับ อีกรอบหนึ่ง Ik geef een appel aan mijn man. Ik geef bloemen aan mijn moeder. ฉันให้ดอกไม้กับแม่ของฉันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ท่องเร็วนะครับ Ik geef bloemen aan mijn moeder.
Ik geef een kopje koffie aan mijn vader. ฉันให้กาแฟหนึ่งถ้วยกับพ่อของฉันนะครับ Ik geef een kopje koffie aan mijn vader. Ik geef een glas melk aan mijn kindje. ฉันให้นมหนึ่งแก้วกับลูกตัวเล็กของฉันนะครับ Kindje คือลูกคนเล็กนะ ติดกันทีนี้ Ik geef een glas melk aan mijn kindje. Ik geef de sleutels aan mijn vader. ฉันให้กุญแจกับพ่อของฉัน โอเคครับ ทีนี้ติดกัน Ik geef de sleutels aan mijn vader. Ik geef zakgeld aan mijn zoon. ฉันให้เงินติดกระเป๋ากับลูกชายของฉันนะครับ จำไหม zakgeld เงินติดกระเป๋านะครับ ทีนี้ท่องเร็วครับ Ik geef zakgeld aan mijn zoon. Ik krijg een appel van mijn man. ฉันได้รับแอปเปิลจากสามีของฉันนะครับ จำไหม geef คือให้ krijg คือได้รับนะครับ ทีนี้ท่องเร็วนะครับ Ik krijg een appel van mijn man. Ik krijg bloemen van mijn man. ฉันได้รับดอกไม้จากสามีของฉันนะครับ ทีนี้ท่องเร็ว Ik krijg bloemen van mijn man. Ik krijg een kopje koffie van mijn vrouw. ฉันได้รับกาแฟหนึ่งถ้วยจากภรรยาของฉันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ท่องเร็วครับ Ik krijg een kopje koffie van mijn vrouw. Ik krijg een glas water van mijn moeder. ฉันได้รับน้ำหนึ่งแก้วจากแม่ของฉัน โอเคครับ ทีนี้ท่องเร็วครับ Ik krijg een glas water van mijn moeder.
Ik krijg de sleutels van mijn vader. ฉันได้รับกุญแจจากพ่อของฉัน ครับทีนี้ท่องติดกันนะครับ Ik krijg de sleutels van mijn vader. Ik krijg geld van mijn vader. ฉันได้รับเงินจากพ่อของฉัน โอเคครับท่องติดกันครับ Ik krijg geld van mijn vader. Ik ga naar de dokter. ฉันจะไปหาหมอ Als ik ziek ben. ถ้าฉันป่วย โอเคครับ ทีนี้เราพยายามฝึกพูดเร็วนะครับฉันจะไปหาหมอถ้าฉันป่วยนะครับเอาใหม่ Ik ga naar de dokter als ik ziek ben. ฉันจะไปหาหมอถ้าฉันป่วย ทีนี้เราจะฝึกว่าถ้าฉันป่วยฉันจะไปหาหมอคำว่าถ้าคือ als นะครับ โอเคครับ Als ik ziek ben ga ik naar de dokter. ถ้าฉันป่วย ฉันจะไปหาหมอนะครับ เห็นไหม ik ga ik เห็นไหม ik ga กลายเป็น ga ik นะครับ ประโยคนี้ไม่ใช่ว่า als ik ziek ben ik ga naar de dokter ไม่ใช่ครับ จะเป็น ga ik นะครับ ขออีกรอบหนึ่ง Als ik ziek ben ga ik naar de dokter. ถ้าฉันป่วยฉันจะไปหาหมอ Ik ga naar de benzinepomp. ฉันจะไปปั๊มน้ำมัน Als ik benzine wil tanken. ถ้าฉันอยากเติมน้ำมันนะครับ โอเคขออีกรอบหนึ่ง Ik ga naar de เอาใหม่ Ik ga naar de benzinepomp als ik benzine wil tanken. โอเคนะครับทีนี้เรามาเปลี่ยนว่าถ้าฉันอยากเติมน้ำมันฉันก็จะไปปั๊มน้ำมันนะครับ Als ik benzine wil tanken. ถ้าฉันอยากเติมน้ำมัน ga ik naar de benzinepomp. ฉันก็จะไปปั๊มน้ำมันนะครับ พยายามท่องติดกันนะครับ Als ik benzine wil tanken ga ik naar de benzinepomp.
Ik ga naar de kapper. ฉันจะไปร้านตัดผม Als ik mijn haar wil knippen. ถ้าฉันอยากตัดผมของฉัน โอเคครับ พยายามท่องเร็วนะครับ Ik ga naar de kapper als ik mijn haar wil knippen. ฉันจะไปร้านตัดผมถ้าฉันอยากตัดผมของฉัน ทีนี้ประโยคนี้ต่อไปเราบอกถ้าฉันอยากตัดผมของฉัน Als ik mijn haar wil knippen. ถ้าฉันอยากตัดผมของฉัน Ga ik naar de kapper. ฉันจะไปร้านตัดผม โอเคครับ ขออีกรอบหนึ่งนะ Als ik mijn haar wil knippen, ga ik naar de kapper. Ik ga naar de supermarkt. ฉันจะไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ต Als ik boodschappen wil doen. ถ้าฉันอยากไปจ่ายตลาด โอเคครับ ท่องติดกันนะครับ Ik ga naar de supermarkt als ik boodschappen wil doen. ฉันจะไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าฉันอยากไปจ่ายตลาด ประโยคเดียวกันทีนี้เรามาเริ่มกันว่าถ้าฉันอยากไปจ่ายตลาดนะครับ Als ik boodschappen wil doen. ถ้าฉันอยากไปจ่ายตลาด Ga ik naar de supermarkt. ฉันจะไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง Als ik boodschappen wil doen, ga ik naar de supermarkt. ถ้าฉันอยากไปจ่ายตลาดฉันก็จะไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ Ik ga naar de bioscoop. ฉันจะไปโรงหนัง Als ik een film wil zien. ถ้าฉันอยากดูหนัง ฉันจะไปโรงหนังถ้าฉันอยากดูหนังนะครับ โอเค ขออีกรอบนึง Ik ga naar de bioscoop als ik een film wil zien. ครับ ทีนี้ เราจะมาเริ่มถ้าฉันอยากดูหนังนะครับ Als ik een film wil zien. ถ้าฉันอยากดูหนัง Ga ik naar de bioscoop. ฉันก็จะไปโรงหนัง ทีนี้ท่องกันนะครับ Als ik een film wil zien, ga ik naar de bioscoop.
ครับ Ik ga naar de kerk. ฉันจะไปโบสถ์ Als ik ga trouwen. ถ้าฉันจะแต่งงาน ครับ อีกรอบหนึ่ง Ik ga naar de kerk als ik ga trouwen. โอเคครับ ทีนี้ถ้าฉันอยากแต่งงานฉันจะ ไป อันนี้ bioscoop อันนี้ผิดนะครับ พิมพ์ผิดนะ มันต้องเป็น de kerk นะครับ ผิดนะครับ bioscoop ไม่เกี่ยวนะ มันต้องเป็น de kerk เพราะฉะนั้น เราจะอ่าน de kerk แทนนะ Als ik ga trouwen, ga ik naar de kerk. ถ้าฉันจะแต่งงานฉันก็จะไปโบสถ์นะครับ ไม่ใช่ว่าไปโรงหนังนะครับ นี่แหละมันผิดตรงนี้ละ พยายามพูดแล้ว Als ik ga trouwen, ga ik naar de kerk. ถ้าฉันจะแต่งงานฉันก็ไปโรงไม่ใช่ไปโรงหนัง ไปโบสถ์นี่ไง ถ้าเรามีหนังสือนะครับ เราขีด bioscoop ออกเปลี่ยน kerk แทนนะครับ ชุดนี้ใช้หนังสือเรียนก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ปริ้นหนังสือออกมาแล้ว หรือว่าสำหรับคนที่มีหนังสือ เราเปลี่ยนนะครับ bioscoop เป็น kerk นะครับ สำหรับชุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กดชุดต่อไปเลยครับ